ดีใจที่สุดที่เห็นลูกศิษย์ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับสำหรับ
ราชาตุตระโทเวสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชา วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ทักขินันตริสังราชาวิรุณโหตปสะ วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมันยติสังราชาวิโรปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวชมานามหปลาอิติมันโตชุติมันติสังราชาโกเวโรตัปปสาสติยคานัง
นะชาลีติ นะมะอาอุ เมกะมุอุ สหัสเนโต เทวินโท ทิพจักขุง วิโสทายิ พุทธังเมฆนิมิตจิตตังมะอาอุ ธัมมังเมฆนิมิตจิตตังอุอะมะ สังฆังเมฆนิมิตจิตตังอะมะอุ พุทธังเปิดโลก ธัมมังเปิดโลก สังฆังเปิดโลก สิทธิกัมมัง สิทธิกิจจัง สิทธิลาภัง ภวันตุเม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย โดยเฉพาะ ท่านท้าวมหาพรหม พระยาภิเภก เทพประจำวันเกิด เทพพระอาทิตย์ เทพพระเสาร์ เทพพระจันทร์ เทพพระอังคาร เทพพระพุธ เทพพระสบดี เทพพระศุกร์ และเทพทอง พระแม่ธรณี พระนางกับนางสีดา พญาครุฑกับนางกากีครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ทางด้านศาสตร์โหราศาสตร์ อื่นๆทุกพระองค์ ขอได้โปรด น้อมรับ การทำพิธีบวงสรวง ขอขมา และไหว้ครู เครื่องบายสี ผลหมาก รากไม้ ของหวาน ธูปเทียนและของหอม เพื่อบูชา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และครูบาอาจารย์ทั้งหลายต่างๆ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ บุญกุศลใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พึงทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์เจ้า ทุกๆพระองค์ ทั้งการเงิน การงาน ความรัก ครอบครัว สุขภาพ โดยเฉพาะการใช้วิชา โหราศาสตร์ พรหมญาณพยากรณ์ ขอให้มีความศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้ผิดพลาด ขอให้ช่วยเหลือ ผู้คน ทั้งกาย วาจา ใจ และเป็นกุศล ให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระรัตนตรัย หรือพระนิพพาน ในที่สุด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดเมตตาสงเคราะห์
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัตตานังสัมมาสัมพุทธาสันติโก อะกาลิโก วิปัสสิโก โอภะ พระโต ยะ ติโย อายุโกภวะอภิวาท สเนจังวุฒา